どこへも行きません。
ไม่ไปที่ไหน
どこ。
ที่ไหน
どこ。へ。
เป็นคำช่วย ใช้บอกทิศทาง หมายถึง ไปยัง เมื่อใช้เป็นคำช่วยบอกทิศทาง จะออกเสียงเป็น เอะ แต่ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของคำศัพท์ จะออกเสียงว่า เฮ ตามปกติ
え。も。
แสดงความหมาย ก็ เช่นกัน หรือ แม้แต่ ในที่นี้ใช้เสริมความปฏิเสธให้แรงขึ้น
も。行きません。
ไม่ไป อิกิมาเซ็ง เป็นกริยารูปปฏิเสธของ อิกิมัตโดยเติม มาเซ็ง เพื่อแสดงการปฏิเสธ ว่า ไม่ไป
行きません。どこへも行きません。
ไม่ไปที่ไหน
どこへも行きません。